สวัสดีค่ะ MameawJa วันนี้นะคะพาเข้าครัวค่ะ เราจะทำแกงไก่ แกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ มีไก่ค่ะไก่นี้เป็นไก่บ้านนะคะ เราแช่แข็งเอาไว้ เราก็เลยต้มให้เขาละลายน้ำแข็งด้วย แล้วก็ทำให้เขาเปื่อยด้วยนะคะ หน่อไม้ดองค่ะ กะทิ ผงปรุงรสน้ำตาลทราย น้ำปลา เครื่องแกงเผ็ดค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็พริกขี้หนูแดงค่ะ เอาไว้โรย วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย
ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำกะทิลงไป ใส่เครื่องแกงลงไปผัดให้หอมสุกเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ บางท่านอาจจะผัดจน แตกมันเลยก็ได้ แต่เราเอาแค่พริกแกงสุกหอมพอค่ะ เมื่อพริกแกงสุกหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำไก่ลงไปผัดกับเครื่องแกงค่ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำให้ท่วมตัวไก่นะคะ แล้วก็ให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็จะเติมเครื่องปรุงรสลงไปค่ะ เมื่อเติมเครื่องปรุงรสทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับเราก็จะออกเค็มๆหวานตามนิดนึง แล้วก็มันจะมีรสเปรี้ยวของตัวหน่อไม้ดองนิดหน่อยค่ะ ถ้าทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ พริกชี้ฟ้ากับพริกแดงลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แกงกะทิไก่หน่อไม้ดองนะคะทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเหาะเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ